สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนลบ Oil Change ใน Honda ADV350 นะครับ คือเราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาใช่ไหม คือเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแต่ว่า Oil Change เราไม่หายนะครับวันนี้ก็จะมาสอนลบ อันดับแรกนะครับ กดที่ปุ่มฟังก์ชันค้างไว้ 3 วิ แล้วบิด พอมันกระพริบแล้วนะครับ ให้กดรีโมทนะครับ ไปทางขวาค้างไว้ พอมันกระพริบนี้กดอีกรอบหนึ่งครับ หายแล้วนะครับ Oil Change กุญแจหายไปแล้ว กดปิด และกดเปิดใหม่อีกครั้ง หายแล้วครับ ขอบคุณครับ